สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้ามาแนะนำนะคะ ยางแบรนด์สมใจค่ะ แบรนด์สมใจนะคะ SOMJAI นะคะ สมใจ ของเรานะคะก็จะมี เป็นยางนอกนะคะ เนื้อยางเกรด A เลยนะคะพรีเมียมค่ะ ซิลิโคนนะคะ เป็นยาง2ชั้นค่ะ เป็นยาง2ชั้นนะคะ ความยาวอยู่ที่1.20 เมตรนะคะ ยาง2ชั้นค่ะ ก็จะมีขนาด 13 14 และ 15 มิลนะคะ อันนี้เป็นยางรูใหญ่ค่ะ อันนี้นะคะ ยางรูใหญ่ค่ะ ขนาด13 14 15 นะคะ ตัวนี้นะคะ สีตามนี้เลยนะคะ และส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นยางรูเล็กค่ะ มีสีเทานะคะ 15 แล้วก็ 14 สีแดงนะคะ ขอบบางยางหนาแรงดีดดีนะคะ ตัดสั้นก็ดึงยืดได้นะคะ แรงดีดดีมากค่ะ นุ่มค่ะ ยางเนื้อนุ่มนะคะ เนื้อซิลิโคนค่ะ ยางเกรด A นะคะ เป็นยางนำเข้านะคะ ยางนอก ลูกค้าสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ ทั้ง ใน Facebook นะคะ แล้วก็เพจ หรือว่าจะเป็นทาง LINE หรือว่าจะโทรสั่งก็ได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งไม่ต้องรอนานนะคะ ตัวนี้นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย สนใจก็ทักข้อความมาได้เลย โอเค ขอบคุณค่ะ